สวัสดีค่ะ Jahtarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้มาทำแรนดอมในหัวข้อ ชีวิตของคนที่คุณกำลังคิดถึงตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาอัปเดตชีวิตของคนที่คุณกำลังนึกถึงหน้าเขาอยู่ในตอนนี้นะคะ ว่าชีวิตของเขาคนนั้นในตอนนี้มีความสุขดีไหม หรือกำลังมีความทุกข์กายทุกข์ใจในเรื่องอะไรบ้าง และเขายังมีความคิดความรู้สึกถึงคุณบ้างไหม เรามาอัปเดตชีวิตของเขาในตอนนี้กันนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ID ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จ๋าทิ้งเอาไว้ให้นะคะ เรามาดูชีวิตของเขาในตอนนี้กันนะคะ 1ไม้เท้า ชีวิตของคนที่คุณกำลังมาถามถึงในตอนนี้เขากำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต จ๋ามองเห็นสัญญาณในการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน การโยกย้ายที่อยู่อาศัย หรือแม้กระทั่งการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ คนที่คุณมาถามถึงเขากำลังอยู่ในจุดที่กำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง กำลังเริ่มลงมือทำหรืออาจจะทำมาแล้วในระยะหนึ่งนะคะ6ดาบ แต่ว่าการเริ่มต้นของเขามันก็ไม่ได้เป็นการเริ่มต้นที่สงบราบเรียบหรือว่า เป็นไปได้ด้วยดี เพราะ6ดาบขึ้นมาจะมองเห็นปัญหาและอุปสรรคที่มันผ่านเข้ามาในระหว่างที่เขากำลังเริ่มต้น และมันไม่ใช่มีเพียงแค่ตัวเขาคนเดียวนะคะ ที่เขาต้องแบก เขาต้องแบกคนอื่นไปอีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของเขาหรือคนที่ลงทุนด้วยกัน หรือแม้กระทั่งหุ้นส่วนหรือคนที่เป็นลูกน้องของเขาก็ตาม ดังนั้นปัญหาที่เขาเจอในตอนนี้ ถ้าหากเขาไม่สามารถแก้ไขได้ มันไม่ได้กระทบแค่ตัวเขาคนเดียว แต่มันจะกระทบเป็นโดมิโน มันจะกระทบไปถึงคนรอบข้าง คนรอบตัว และคนที่เกี่ยวพันกับเขา ซึ่งถามว่าปัญหาหนักไหม จ๋าก็มองว่ามันค่อนข้างหนักพอสมควรนะคะ แต่คนคนนี้ในวันนี้เขายังมีแรงฮึด เขายังมีกำลังกายกำลังใจที่จะต่อสู้กับปัญหาที่เข้ามาอยู่ 7ถ้วย ปัญหาที่เจอบางอย่างอาจจะมาจากการที่เขาไม่สามารถตัดสินใจที่จะเลือกทางใดทางหนึ่งได้ เขาอาจจะคิดเยอะคิดมาก หรืออาจจะลงดีเทลเยอะจนเกินไป ซึ่งบางอย่างบางเรื่องมันอาจจะไม่จำเป็น ดังนั้นสิ่งที่เขาเจอในตอนนี้มันเกิดจากการที่เขาไม่กล้าตัดสินใจหรือเกิดจากความลังเลของตัวเขาเอง ดังนั้นถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่เขา ตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ได้ มันก็จะทำให้เขาผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้ ซึ่งจ๋ามองว่ามันค่อนข้างยาก เพราะนิสัยชอบเลือกหรือนิสัยการอยากมีตัวเลือกหลายๆอย่างในชีวิต มันอาจจะเป็นนิสัยที่ติดตัวของเขามาเป็นประจำอยู่แล้ว รวมถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนคนนี้เป็นคนที่มีนิสัยไม่ชอบคบใครคนเดียว ชอบคบเผื่อเลือก ชอบมองหาคนที่ดีกว่า หรือมองหาโอกาสใหม่ๆตลอด ซึ่งมันกลายเป็นนิสัยที่เขาติดตัวไปใช้ในเรื่องของการงานหรือการใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งในบางเรื่องมันไม่สามารถใช้นิสัยแบบนี้ในเรื่องเหล่านั้นได้นะคะ ดังนั้นปัญหาที่เขาเจอมันมาจากการที่เขาตัดสินใจเลือกอะไรไม่ได้ ไอ้โน่นก็ดี ไอ้นี่ก็ดี ก็ไม่อยากตัดอะไรทิ้ง ซึ่งสุดท้ายมันจะทำให้เขาเจอปัญหาหนัก 8ถ้วย จ๋ามองเห็นของการถอดใจของเขา ถึงแม้เมื่อกี้จ๋าจะบอกไปนะคะว่าเขายังมีแรงกายแรงใจที่จะฮึดสู้ แต่ว่าคนอื่นไม่เข้าใจความเป็นเขา เพราะด้วยจากนิสัยที่เขาเป็นคนที่ช่างเลือกหรือชอบมีตัวเลือกมากมาย และมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาเสมอ ไอเดียใหม่ๆเข้ามาตลอด ดังนั้นคนที่อยู่กับเขาหรือคนที่ต้องทำงานร่วมกันกับเขามักจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่วิธีการทำงานที่ถูกต้อง มันเลยทำให้มีปัญหากันในระยะยาว ซึ่งในตอนนี้คนของคุณเริ่มอยากถอดใจแล้วนะคะ เพราะว่าไอเดียที่เขาเสนอไปหรือไอเดียที่เขาบอกคิดว่ามันน่าจะดี สุดท้ายมันใช้งานไม่ได้ มันไม่สามารถทำให้ปัญหาเหล่านั้นมันหมดไปได้ และคนอื่นก็ไม่ได้คิดที่จะยอมรับไอเดียของเขา ดังนั้นในตอนนี้เริ่มมีความคิดในการที่จะเดินออกมา เริ่มมีความคิดที่จะถอยออกมาจากการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในตอนนี้แล้วนะคะ The Lover แล้วช่วงเวลานี้จ๋ามองว่าคนคนที่คุณมาถามถึง เขากำลังเริ่มเปิดโอกาสใหม่ๆ หรือเปิดออปชันใหม่ๆ ให้กับตัวเองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางคนเขาอาจจะมีคนใหม่ตั้งแต่เลิกกับคุณ หรืออาจจะคบซ้อนกับคุณมาก็ได้ เพราะว่านิสัยของการชอบมีตัวเลือกมันขึ้นมาตั้งแต่แรก และมันเป็นนิสัยกับทุกๆเรื่องของเขา ดังนั้นในตอนนี้ถ้าคุณถามว่าเขากับคนใหม่เป็นยังไงบ้าง จ๋ายังมองเห็นว่าเขายังรู้สึกรักกันดีอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันบ้าง แต่มันยังเป็นการปรับ เป็นการพยายามปรับที่จะเข้าหากัน แต่ The Lover มันยังไม่ใช่ความรักที่เป็นความรักที่แท้จริง มันยังเป็นความรักที่ฉาบฉวย มันยังเป็นความรักที่พร้อมจะมองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ ดังนั้นถึงแม้ว่าในตอนนี้เขาทั้งสองคนจะรู้สึกดีกับความสัมพันธ์นี้ แต่มันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังมีความคลางแคลงใจ เพราะว่าถ้าสังเกตนะคะ สายตาของผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้ดูไว้วางใจผู้ชายเท่าไหร่ ดังนั้นความสัมพันธ์นี้ที่ดูเหมือนจะดี มันก็ยังมีจุดที่เป็นตำหนิหรือเป็นจุดที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งสงสัยในความสัมพันธ์ได้อยู่นะคะ 6ไม้เท้า บางคน อาจจะถึงขั้นอยากแต่งงานกับคนใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นคลิปนี้ถ้าหากคุณรู้สึกว่าคุณใจแข็งไม่พอคุณลองเลื่อนผ่านไปก่อนนะคะ เพราะในตอนนี้เขากำลังเริ่มต้นใหม่ๆ ดังนั้นสิ่งใหม่ๆ นอกจากเรื่องงานอาจจะเป็นการสร้างครอบครัว คนคนนี้อาจกำลังอยู่ในจุดที่กำลังเลือกที่จะย้ายมาอยู่ด้วยกัน หรือเลือกที่จะแต่งงานกันในอนาคตเร็วๆนี้ ดังนั้น ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนใหม่ค่อนข้างกำลังที่จะไปได้ดีถึงแม้ว่าจะมีความไม่ไว้วางใจกันอยู่บ้าง เพราะบางกรณีมันเกิดจากการคบซ้อนระหว่างที่อยู่กับคุณ ดังนั้นคนที่ได้เขาไปก็ต้องมีความระแวงในความเป็นเขา เพราะเคยคบซ้อนมาได้เขาก็ต้องระแวงว่าวันหนึ่งคนคนนี้จะคบซ้อนกับเขาอีกหรือเปล่า แต่มันก็มีการพูดถึงอนาคตที่ชัดเจนและมองเห็นภาพได้ระหว่างคนสองคนขึ้นแล้วนะคะ Justice บางทีคุณอาจจะต้องยอมปล่อยวางคนคนนี้ไปนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาได้เจอในตอนนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับเขาก็ได้ คนที่เขาเลือกงานที่เขาเลือกหรือเส้นทางเดินที่เขาเลือกในตอนนี้ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาจำเป็นต้องเจอ มันเป็นสิ่งที่เขา จำเป็นที่จะต้องอยู่กับมันให้ได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะดีหรือร้าย Justice ขึ้นมานั่นคือเรื่องของเวรกรรมและโชคชะตา ความยุติธรรม ความเท่าเทียมกัน ดังนั้นคนที่อยู่กับเขาในวันนี้ก็คือคนที่มีศีลเสมอกับเขา ซึ่งคุณอาจจะมีศีลสูงกว่าเขา เขาอาจจะศีลไม่เท่ากับคุณ ดังนั้นคุณอาจจะต้องยอมปล่อยมือเขาให้เขาได้อยู่กับคนที่มีศีลเสมอกัน เพื่อให้เขาได้เข้าไปเรียนรู้ความเป็นจริง เรียนรู้สัจธรรมของอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง และไพ่ Justice สำรับนี้นะคะ ถ้าคุณสังเกตดูตาชั่งมันไม่ได้เท่ากัน ดังนั้นสิ่งที่เขาเจอมันจะเป็นสิ่งที่ไม่มีความยุติธรรมสำหรับตัวเขา มันเป็นสิ่งที่เขาหลีกหนีไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบ มันเป็นสิ่งที่เขาต้องเจอ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะได้รับสิ่งที่ดีหรือเหมาะสม เขาทั้งสองคนก็ไม่ได้หมายความว่า จะมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเลือกซะทีเดียว เพราะไพ่ Justice สำหรับอื่นตาชั่งมันจะเท่ากัน แต่สำหรับนี้ตาชั่งมันมีความเอียง ดังนั้นความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่าจะมีอนาคตร่วมกัน ถึงแม้จะคุยกันเรื่องการแต่งงานหรือการย้ายมาอยู่ด้วยกัน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีความซื่อสัตย์จริงใจ 100% อยู่ในนั้นนะคะ Temperance ช่วงนี้ชีวิตของเขากำลังมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง ดังนั้นจะเป็นการดีมากถ้าหากคุณยอมถอยออกมา แล้วปล่อยให้เขาเจอกับสิ่งต่างๆในชีวิตในตอนนี้ ให้เขาเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเขาเอง แล้วคุณแค่อยู่ไกลๆเป็นผู้ชมรอดู หรือถ้าทำได้ก็ตัดเขาออกไปจากชีวิตเลย แล้วให้เขาเจอทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเขาเอง การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ของเขา มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการงาน การใช้ชีวิต หรือการเริ่มต้นใหม่การใช้ครอบครัวของเขา การมีครอบครัวของเขาใหม่ในครั้งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณไม่สามารถไปขวางได้ และเขาก็ยังอยากให้ทุกอย่างมันเป็นไป ถึงแม้ว่าจะมีความระแวงสงสัยในกันและกัน แต่เขาก็ยังอยากลองให้สุดทาง และจ๋ามองว่า บางคนภายในเดือนตุลาคมนี้แต่ไม่เกินเดือนธันวาคมนี้ เขากับคนรักคนใหม่ของเขา หรือว่าเขากับธุรกิจใหม่ที่กำลังจะทำ มันกำลังจะเริ่มมองเห็นเป็นรูปเป็นร่าง และคุณอาจจะได้ข่าวนั้น ซึ่งมันจะเป็นข่าวดีสำหรับเขา แต่อาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับคุณก็ได้ ดังนั้นถ้าเลี่ยงที่จะไม่รับรู้ได้ ก็พยายามหลีกหนีเอานะคะ เพราะว่ายังไงชีวิตเขาก็ต้องเดินหน้าต่อ ตัวคุณเองก็ต้องเดินหน้าต่อเช่นเดียวกัน ราชาถือดาบ ตอนนี้ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณจ๋ารู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะปล่อยคุณไปแล้วนะคะ เพราะเขารู้สึกสงสารคุณ เขามองเห็นคุณเป็นตัวเลือกทางเลือกมานาน หลายๆครั้งคุณกับเขาอาจจะมีการเลิกกันแล้ววนเวียนกลับมาหากัน แต่ความสัมพันธ์มันไปไม่ถึงไหน จนเขาก็เริ่มตระหนักรู้แล้วว่าถ้ามันจะใช่มันคงใช่ไปนานแล้ว ดังนั้นในตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะปล่อยคุณ ปล่อยมือจากคุณให้คุณไปเจอคนที่ดีกว่าเขา เขาเลยเลือกที่จะไม่ทำอะไรอีกแล้ว แต่เขาจะพยายามตัดคุณออกจากชีวิตของเขาให้ได้ ซึ่งถามว่ามันเป็นการยากสำหรับเขาไหมค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าความผูกพันที่เขามีให้กับคุณมันมีมากมายเหลือเกิน แต่เขาก็รู้ดีว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้ และเขาก็เลือกคนอื่นไปแล้ว ดังนั้นในตอนนี้ การหายไปหรือการจบกันครั้งนี้ มันอาจจะเป็นการจบกันที่ไม่ได้วนเวียนกลับมาเจอกันอีกแล้วก็ได้ เพราะเขาตั้งใจจะปล่อยคุณจริงๆ 1เหรียญเขากำลังจะเริ่มต้นใหม่อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นจ๋ามองเห็นสัญญาณที่ชัดเจนในการที่เขาจะไปเริ่มต้นกับคนใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายไปอยู่ด้วยกัน การมั่นหมาย การแต่งงาน หรือการใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน คนคนนี้ภายในปีหน้า เขากับคนใหม่จะมีการใช้ชีวิตที่ชัดเจน จะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนในสายตาของทุกคน และอาจจะมีการจดทะเบียนสมรสเป็นกิจจลักษณะ ดังนั้นคุณต้องรีบปล่อยมือและรีบทำใจจากคนคนนี้แล้วปล่อยเขาไป ส่วนในเรื่องของการทำงานจ๋ายังมองว่าปัญหาและอุปสรรคของเขามันยังมีอยู่นะคะ ยังไม่ได้ดีขึ้น ในเรื่องของความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าจะมีการแต่งงานแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะได้รับความรักที่ดี หรือความรักที่เหมาะสม เพราะตาชั่งมันเอียง ดังนั้นมันไม่มีทางมีความสุข และความระแวงสงสัยที่ทั้งสองคนมีต่อกัน มันก็ยังจะมาปะทุขึ้นมาเรื่อยๆ มาตลอดเวลา ดังนั้นความรักนี้มันก็ยังจะไม่ได้มีความสุขแท้จริงนะคะ 9ถ้วย แต่ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามตัดคุณออกไป แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะลืมคุณ เขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังคิดถึงช่วงเวลาดีๆระหว่างคุณกับเขา เพียงแต่เขายอมรับความจริงแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้ เขาเลยเลือกที่จะจบแล้วไปเริ่มต้นใหม่กับคนที่เขามองว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่าคุณ ดังนั้นความสัมพันธ์นี้ในครั้งนี้จะรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่คุณกับเขาต้องปล่อยมือกันแล้วนะคะ1ดาบ การเริ่มต้นใหม่อย่างชัดเจน เขาอยากให้คุณเริ่มต้นใหม่ด้วยความชัดเจน เพราะตัวเขาเองก็จะเริ่มต้นใหม่ด้วยความชัดเจนแล้ว ดังนั้น ชีวิตของเขาในตอนนี้กำลังจะมีการเริ่มต้นใหม่และมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเกิดขึ้นในชีวิตรวมถึงเขาพร้อมแล้วที่จะปล่อยมือคุณ ดังนั้นคุณก็ต้องพร้อมที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ นี่คือบทสรุปของ topic เราในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู คลิปนี้มีแต่พลังงานชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู คนที่เกิดวันที่ 1 11 21 31 คนที่เกิดวันที่ 6 16 26 คนที่เกิดวันที่ 7 17 27 ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานนี้กลับไปนะคะ แต่ถ้าหากคุณไม่อยากได้พลังงานนี้ ทิ้งมันไว้ตรงนี้นะคะ และพยายามฮีลใจเยียวยาตัวเอง ไพ่มันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่แท้จริง 100% ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ อย่าเก็บคำทำนายในวันนี้ไปเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเครียดหรือกังวลหรือวิตกกังวลนะคะ ขอให้คุณมีความสุขกับทุกๆวันในชีวิต และก็รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ